เพื่อนสนิทผู้กำกับเบิ้มเผยเสียงสุดท้ายที่ได้ยินจากปากโทรมาหาก่อนปลิดชีพ เพื่อนสนิทผู้กำกับเบิ้มเผยเสียงสุดท้ายที่ได้ยินจากปากโทรมาหาก่อนปลิดชีพหลังพาสารวัตรแบงค์ไปงานเลี้ยงบ้านกำนันนกก่อนถูกยิง จากกรณีพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หรือผู้กำกับเบิ้มซึ่งเป็นผู้บัญชาการของพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์ได้ก่อเหตุปลิดชีพตัวเองที่บ้านพักคาดสาเหตุเกิดจากความเครียดหลังพาลูกน้องไปงานเลี้ยงบ้านกำนันนกเป็นเหตุให้ถูกยิงเสียชีวิต ต่อมามีรายงานว่าพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หรือผู้กำกับเบิ้มเป็นหนึ่งใน 25 ตำรวจที่โดนคำสั่งเด้งเข้า กรุสปก.ตร.คาดสาเหตุเบื้องต้นเกิดจากความเครียดหลังพาสารวัตรแบงค์ไปงานเลี้ยงแล้วถูกนายหน่องลูกน้องคนสนิทกำนันนกยิงเสียชีวิตนอกจากนี้ทราบภายหลังอีกว่าผู้กำกับเบิ้มยังเป็นคนพาสารวัตรแบงค์ไปโรงพยาบาลด้วย ล่าสุด พันตำรวจเอกปิยรัตน์สุภารัตน์ผู้กำกับ1กองบังคับการตำรวจทางหลวงเพื่อนสนิทร่วมรุ่นอีกคนของผู้กำกับเบิ้มเปิดเผยว่าผู้กำกับเบิ้มเป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อนตลอดมีความเป็นผู้นำด้วยจิตและวิญญาณของผู้กำกับเบิ้มเป็นคนรักพี่รักน้องรักครอบครัวก่อนเกิดเหตุผู้กำกับเบิ้มเคยโทรมาปรึกษากับเพื่อนๆบอกว่าเครียดและมีน้ำเสียงสั่นเครือร้องไห้รู้สึกผิดที่พาสารวัตรแบงค์ไปเสียชีวิตโทษตัวเองรู้สึกเสียใจมากเพื่อนๆก็พยายามให้กำลังใจเพราะไม่มีใครอยากให้เกิดยืนยันไม่มีข้อความสั่งลานอกจากนี้ผู้กำกับเบิ้มได้ออกจากกลุ่มไลน์ไปเองโดยไม่ได้บอกเหตุผลใดๆซึ่งเพื่อนทุกคนต่างก็เสียใจไม่อยากให้เกิดขึ้นและขอให้ดวงวิญญาณของผู้กำกับเบิ้มไปสู่สุคติส่วนที่มีกระแสข่าวว่าในไลน์กลุ่มมีการพูดกดดันผู้กำกับเบิ้มนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพื่อนๆมีแต่ให้กำลังใจ